เลือกตัวอย่างแบบพร้อมเปลี่ยนเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวซอจะเอาแบบรูปหล่อองค์ลอยไซส์แบบมาตรฐานนะคะขององค์นี้ เทียบพาราให้ดูก่อนเราเราถนัดกันที่ไซส์ไหนอะไรยังไงก็บอกมาได้ใครที่ชอบงบเบาๆพี่ๆมาแบบนี้เลยนะคะกรอบแปดสิบนะกรอบแปดสิบจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้ากรอบเก้าสิบจะได้ความหนาแบบนี้นะคะแล้วแต่ความชอบนะมีทั้งพาราแบบเบาๆกับพาราแบบจัดหนักนิดนึงสำหรับงานเก้าสิบคนที่เน้นเปอร์เซ็นต์ทอนะกรอบอย่างนี้อยู่ที่สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์เอาอันนั้นอันนั้นกรอบแบบนี้สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์เป็นแบบดีไซน์คลาสสิกน้ำหนักจะอยู่ที่เอ่อ ห้าจุดห้าเจ็ด รวมซีแล้วแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะคะเบาๆน้ำหนัก สองจุดสาม ลูก สองจุดสาม กรอบแบบนี้จะเป็นกรอบแปดสิบเปอร์นะ สำหรับคนที่มีงบเบาจัดแบบนี้ได้เลย นะคะส่วนคนที่ชอบ detail หนักๆลงยาอะไรอย่างเงี้ยหน้าร้านมีให้เลือกอีกเยอะนะคะ อันนี้พาราอยู่ที่หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ซ้อมมีโปรให้นะคะรับส่วนลดเพิ่มอีกสามศูนย์ศูนย์สำหรับทุกท่านที่มาเยี่ยมที่หน้าร้านนะ อันนี้คือ part ที่อยู่เฉพาะด้านล่างต่อไปซ้อมพาไปดูพระนะคะที่อยู่ step ที่สองอ่าหนูใส่ step ที่สองนะคะ step ที่สองก็คือ step นี้ step นี้นะคะซ้อขอเอาสิบบอมาดีกว่าสิบบอใส่ดีกว่าเพราะว่ามันจะได้เห็นของหน่อย นะคะ step ที่สองคือเป็นพระทรงไข่นะคะพระทรงไข่ทีนี้ทรงไข่อ่ะก็มี choice ให้เลือกเยอะนะคะตัวอย่างงานเลี่ยมทรงไข่นะคะแล้วแต่ลูกค้าชอบถ้าใครมีพระเนื้อบนนะคะอาจจะจัดหนักไปเลยก็ได้หรือว่าพระที่เป็นเนื้อทองคอนะคะก็จัดหนักไปเลยก็ได้อาจจะเรื่องกรอบพระที่มันมีสไตล์ที่ถูกจริตกับเรานะคะเดี๋ยวซ้อหยิบกรอบพระทรงไข่มาทั้งหมดเลยค่ะนะคะนะอันนี้นะคะหน้าร้านก็มีตัว choice ให้เลือกค่อนข้างเยอะอันนี้ซอยกตัวอย่างเรียบหรูเป็นขอบแบบซาตินฝังเพชรนะคะอันนี้แบบจัดหนักนะคะถ้าเป็นเนื้อทอคอก็ฝังเพชรเยอะหน่อยจะได้เห็นชัดๆนะคะนะส่วนใครที่มีงบเบาๆพี่ๆอาจจะไปจัดเป็นกรอบแบบแปดสิบอย่างเงี้ยพาราก็อยู่ที่หมื่นต้นๆนะคะ นะอ่ะเดี๋ยวซอหยิบให้ดูถ้าเป็นคนที่เป็นกรอบแบบทรงหัวเต่านะคะพี่ๆอาจจะเอาหัวเต่าแบบนี้มาเสริมด้วยก็ได้นะคะนะชอบแบบหัวเต่าอันนี้จะเป็นกรอบดีไซน์แบบยกซุ้มหัวสิงโปรตอนนี้จะมีโปรแบบเลี่ยมสองแถมหนึ่งนะคะเลี่ยมสองชิ้นแถมหม้ออบลมร้อนหนึ่งชิ้นนะคะนะอันนี้จะเป็นดีไซน์แบบคลาสสิกที่พาราเบาที่สุดพาราเบาที่สุดตอนนี้ราคาเท่าไหร่ น้ำหนัก ห้าจุดสี่หก นะคะอย่างนี้นะอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ หรือบางคนที่ชอบสไตล์คล้ายๆกับต้นแบบก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ อันนี้อยู่ที่สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะคร่าวๆนะคะถ้าใครมีงบเบานะคะเอากรอบแบบนี้ไปเลยแปดสิบนะคะหนูเคาะพาราน้ำหนัก สองจุดเจ็ดหก ค่ะ อันนี้เราวางระบบกันนะใครมีงบแค่ไหนวางระบบตามสไตล์ตัวเองได้เลยนะคะอันนี้งบอยู่ที่หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะอันนี้อยู่ที่สองกว่า ความต่างกันอยู่ที่ตรงไหนคะเปอร์เซ็นต์ทองค่ะอันนี้ แปดสิบเปอร์แต่เวลาเช็คจริงจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบแปดอันนี้เก้าสิบเปอร์เวลาเช็คจริงอยู่อยู่ที่ประมาณเก้าสิบบวกนะคะนะทั้งน้ำหนักทั้งเปอร์เซ็นต์ทองนะคะแล้วก็ดีไซน์งานแกะอะไรลวดลายต่างๆจะต่างกันนะคะดีไซน์อย่างที่ซอบอกนะเขาจับคู่กันเลย step ที่สองคือ ranking ข้างบนนะคะตรงนี้ค่ะรูปหล่อองค์ลอยองค์เล็กนะคะสำหรับใครที่มีรูปหล่อองค์ลอยองค์เล็ก อยากจัดนะคะลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้เป็นกรอบแปดสิบนะคะเลี่ยมง่ายๆสบายๆนะคะแต่ถ้าใครชอบแบบจัดหนักพี่ๆก็มารูปหล่อองค์ลอยสไตล์แบบนี้ก็ได้ของที่หน้าร้านนะ ทีนี้เรามาจรดตรงนี้